สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนิคิตตี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะนี่ก็จะมาพูดถึงน้ำหอมแบรนด์หนึ่งที่ตอนนี้กำลังแบบเป็นที่นิยมมากๆนะ
ไม่ว่าจะอยู่ช่องทางไหน ไม่ว่าจะเป็น Facebook เอย Instagram เอยเราก็จะเห็นน้ำหอมกลิ่นนี้แบรนด์นี้โผล่ขึ้นมาแบบว่าเป็นแบบสปอนเซอร์เป็นโฆษณาขึ้นมาแบบบ่อยมากๆนะคะ
สำหรับน้ำหอมที่จะมาพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็คือน้องคนนี้นะคะเป็น Yves Saint Laurent นะคะ รุ่น Libre หรือ Libra นะคะ ก็ ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกไหมนะ แต่เท่าที่ไปหาดูคือเขาสามารถอ่านได้2แบบคือ Libre หรือ Libra นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเน็ตไอดอลเอย beauty blogger เอยก็คือทุกคนแบบว่าลงโฆษณาน้ำหอมตัวนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ
เขาน่าจะทำการตลาดด้วยแหละช่วงนี้เนาะตามชื่อคลิปเลยนะ เราซื้อน้ำหอมกลิ่นนี้มานั่นก็เพราะว่าน้องแบมแบม GOT7 นั่นเองนะคะ เพราะว่าน้องได้เป็น Beauty Muse ของแบรนด์ Yves Saint Laurent นะคะ เราเป็นติ่งตัวเล็กๆ จะไม่สนับสนุนก็ไม่ได้ใช่ไหมทุกคน ในเมื่อ Muse ของเขา
รูปหล่อน่ารัก perfect นิสัยดี shiny เก่งความสามารถเยอะ เออ ขนาดนั้น
รีวิวน้ำหอมกลายเป็นรีวิวศิลปินไปแล้วนะคะ ด้วยความที่ Muse ของเขา perfect ขนาดนั้นน่ะ เราจะไม่ซื้อก็ไม่ได้ใช่ไหม
จริงๆอ่ะกลิ่นนี้นะคะ เราเคยได้แบบตัว Vial Tester ของเขาอ่ะมาแล้ว ลองฉีดแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่ายังไม่เท่าไหร่เลย แล้วมันก็คล้ายๆน้ำหอมที่เรามีอยู่เราก็เลย เออเอาไว้ก่อนดีกว่า
แต่พอเห็นแบมแบมนะคะ ถือขวดแล้วก็ถ่ายรูป อะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วปะในเมื่อน้องเป็น muse ขนาดนี้แล้วเราก็จำเป็นที่จะต้องมีไว้ในครอบครองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยไปสอยมานะ ก็เป็นขวดแบบไซส์ 30 ml มินิน่ารักพกพาได้แบบนี้นะคะ เพราะว่าเรา test เราไม่ได้ชอบกลิ่นอะไรขนาดนั้น เราก็เลยไม่อยากซื้อขวดใหญ่มา เดี๋ยวเรามาพูดถึงกันดีกว่านะคะว่า
พอเราได้มาใช้แล้วจริงๆใช้เต็มวันน่ะมันให้ความรู้สึกเหมือนตอนที่เราแบบได้ tester มาลองไหมนะ
ก็สำหรับกลิ่นนี้นะคะ กลิ่น top note ของเขานะคะ ก็จะเป็นกลิ่นของลาเวนเดอร์ กลิ่นของส้มแมนดาริน กลิ่นของ blackcurrant แล้วก็กลิ่นของ petitgrain นะคะ ส่วน middle note ของเขานะคะ ก็ยังคงความเป็นลาเวนเดอร์อยู่ แต่ว่าแซมขึ้นมาด้วยดอกไม้สีขาว ดอกส้ม ดอกมะลิ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทำให้กลิ่นมันค่อนข้างที่จะดูแบบหวานมากขึ้น แล้วก็กลิ่น base note ของเขานะคะ ก็จะเพิ่มความอบอุ่น ความละมุนของแบบมาดากัสการ์วานิลานะ มีกลิ่นมัส กลิ่นซีดา แล้วก็กลิ่น amber คือกลิ่นที่แบบโน้ตที่เขาบอกมาคือดีทั้งนั้นนะทุกคนเป็นกลิ่นที่เอาจริงๆในทั้งหมดที่พูดมาน่ะมีอยู่โน้ตเดียวที่นี่ไม่ชอบคือลาเวนเดอร์
เดี๋ยวลองมาลองฉีดกันดีกว่านะ คือจะได้แบบพูดไปด้วยแล้วก็อธิบายกลิ่นไปด้วยกันเลยนะคะ
คือสำหรับกลิ่นนี้นะ กลิ่นเปิดของเขาอ่ะ มันมีความแบบส้มแมนดารินจริงๆทุกคนเป็นความหวานส้ม กลิ่นแบบออกแนวแบบเปลือกส้มอ่ะ มันคล้ายๆแบบเวลาเราบีบผิวเปลือกส้มอ่ะ กลิ่นมันประมาณนั้นเป็นกลิ่นออกแบบ หวานๆเปรี้ยวๆแบบเป็นแนวแบบ citrus หน่อยๆแต่ไม่ได้เป็น citrus ที่แบบเข้มๆหนักๆแบบเหมือนพวกแบบมะกรูดอะไรประมาณนั้นอ่ะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะแล้วก็มีความแบบอมเปรี้ยวแบบเปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยๆน่าจะเป็นของแบบกลิ่นของ blackcurrant ไหมเราไม่แน่ใจนะแต่คิดว่าน่าจะใช่เพราะมันมีความแบบออกดูเปรี้ยวๆหน่อยๆอะ แล้วพอผ่านไปสักพักกลิ่นของแบบดอกลาเวนเดอร์ค่อนข้างที่จะแบบชัดขึ้นมาให้ความแบบว่า นุ่มๆละมุนละมุนขึ้นมาหน่อยนะ
คือ top note ของเขาอ่ะมันให้ความรู้สึกเป็นคนที่แบบดู smart ดูเท่ ถ้าเป็นผู้ชายใช้ก็คือคิดว่าใช้ได้นะแบบ
ผู้ชายแบบที่แฟชั่นจ๋าหน่อยเหมือนน้องแบมแบมคือเขาเลือกแบบ muse ได้ดีมากทุกคนคือดมกลิ่นนี้แล้วอ่ะนึกภาพว่าเป็นน้องอ่ะคือมันก็เข้ากับบุคลิกน้องนะเรารู้สึกว่าน้องด้วยความที่เป็นคนที่แบบแฟชั่นหน่อยอะไรเงี้ยคือกลิ่นนี้มันโอเคมากนะ คือ top note ค่อนข้างที่จะมีความแบบว่า ยูนิเซ็กนิดนึงอ่ะเพราะว่ามันมีความเท่มีความแบบ smart อยู่ในนั้นนะคะ
ส่วนช่วงแบบ middle note base note นะหลังจากที่แบบว่าเราได้น้องมาแล้วเราก็ใช้น้องระหว่างวันไปแบบก็ค่อนข้างหลายวันแล้วเนาะ
พอเป็นช่วงแบบ middle note กับ base note ของเขาอะคือกลิ่นเนี้ยมันจะมีความแบบหอมหวานเพิ่มขึ้นมา อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีแบบดอกไม้สีขาวเพิ่มเข้ามาดอกส้ม ที่แบบให้ความรู้สึกแบบหวานแบบน่ารักอะไรเงี้ยแล้วก็แบบดอกมะลิที่แบบทำให้ความกลิ่นมันดูแบบดูมีคลาสดูแบบดูมีระดับดูยกระดับขึ้นมาหน่อยอะทุกคนเราอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน ซึ่งเรารู้สึกว่ากลิ่นมันค่อนข้างที่จะแบบดูน่ารักขึ้นมาจากตอนแรกที่แบบเป็นคนเท่ๆอะพอเป็นช่วง middle note base note เริ่มเป็นสาวหวานสาวน่ารักขึ้นมาหน่อยๆแล้ว
แต่กลิ่นของเขาก็ยังคงความเอกลักษณ์ของลาเวนเดอร์นะไม่ว่าจะเป็น top note middle note หรือ base note ของเขาอะกลิ่นลาเวนเดอร์กลิ่นความละมุนกลิ่นความนุ่มๆนั้นอะยังอยู่แบบไปจนจบแบบ จบโน้ตของเขาเลยอะนะ
โดยส่วนตัวนะคะ เรารู้สึกว่ากลิ่นช่วงแบบ middle note ไปยัน base note ของเขาอ่ะ มันจะคล้ายๆกับตัว Flower Kenzo นะคะ ที่เรามีรุ่นPoppy Bouquet นะ ที่เป็นน้ำสีชมพูนะคะ คือกลิ่นเขาจะคล้ายกันมาก
แต่ตัว Kenzo Poppy Bouquet ตัวนั้นน่ะค่อนข้างที่จะหวานน่ารักแล้วก็มีความใสกว่านะคะแต่ตัวนี้มันจะมีความละมุนความกรุ่นๆอาจจะด้วยแบบกลิ่นของลาเวนเดอร์นั่นแหละที่ทำให้มันกลิ่นมันดูละมุนดูกรุ่นมากกว่า
ส่วนช่วง base note ของเขาอ่ะ อันเนี้ยหอมมาก ชอบมาก คือตอนแรกที่ซื้อมาก็รู้สึกว่าอาจจะไม่ชอบก็ได้ เพราะว่าซื้อเพราะน้องแบมแบม แต่พอใช้ไประหว่างวันนะทุกคนจนถึงแบบช่วงเย็นแบบช่วงแบบท้ายๆแล้วอ่ะ คือกลิ่นแบบกลิ่นเขามันละมุนมากจริงๆ
ช่วง base note อะคือดมแล้วมันมีความรู้สึกว่าอบอุ่นอะอยู่ด้วยแล้วแบบรู้สึกอุ่นใจสบายใจอะไรอย่างเงี้ยนะ
สำหรับกลิ่นนี้เรารู้สึกว่ามันใช้ได้ค่อนข้างง่ายนะ เพราะว่ากลิ่นมันค่อนข้างแบบละมุน แล้วแบบช่วงแบบท้ายกลิ่น skin scent มันค่อนข้างดี มันเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกแบบ safe zone อะอยู่ใกล้ๆก็ไม่ปวดหัว แล้วก็ ไม่ได้รู้สึกว่าคนนี้แบบใช้น้ำหอมที่ฉุนมากเกินไปอะไรประมาณนั้นน่ะคือกลิ่นเขาทนอยู่ได้ทั้งวันแล้วระหว่างวันน่ะกลิ่นเขาจะลอยขึ้นมาที่แตกต่างกันคือจมูกเราอะรับกลิ่นได้แตกต่างกัน
บางช่วงก็จะเป็นกลิ่นแนวแบบดอกไม้สดใสลอยขึ้นมาสักพักก็จะเป็นกลิ่นแบบออกแนววานิลาลอยขึ้นมาแล้วพอผ่านไปอีกสักพักก็เป็นกลิ่นแบบลาเวนเดอร์ลอยขึ้น
กลิ่นมันแยกมากตอนที่แบบมันลอยขึ้นมาให้เราได้กลิ่นอะเรารู้สึกว่าน้ำหอมของเขาอะมันดูมีมิติอะกลิ่นมันไม่ได้แบบเป็นกลิ่นเดียวทื่อๆขึ้นมาเลยแต่มันมีกลิ่นที่แบบค่อนข้างแบบครบโน้ตของเขาอะที่มันทำให้เรารู้สึกได้ระหว่างวันอะก็สำหรับใครนะที่แบบมองหาน้ำหอมที่รู้สึกว่าใช้ง่ายนะและกลิ่นดูแบบ safe ดูแบบว่าเข้าหาได้ทุกคนอะเราว่ากลิ่นนี้คือโอเคเพราะว่าข้อดีของน้องอีกอย่างคือน้องติดทนมากจริงๆอันนี้คือยอมรับแต่สำหรับเรานะคะเรารู้สึกว่าเราซื้อไซส์ 30 ml ก็คือโอเคแล้วเพราะว่า เราไม่ได้ชื่นชอบเขาขนาดนั้นกลิ่นเนี้ยเอาจริงเลยติดอยู่อย่างเดียวคือลาเวนเดอร์เขาชัดมากตัวเราอะไม่ได้ชอบความละมุนความกรุ่นของลาเวนเดอร์ขนาดนั้น
แล้วเขาบอกว่ารุ่นนี้มันจะมีรุ่นที่เป็น Intense ใช่ไหมแล้วเขาบอกว่าตัวนั้นจะมีความแบบวานิลาเพิ่มมากขึ้นคือเราอยากลองมากนะเดี๋ยวกำลังตามหาอยู่นะทุกคนแบบในเว็บก็ไม่มีให้กดเราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะไปหามาจากที่ไหนนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะตามหามาลองเหมือนกันเพราะว่าอยากรู้ว่าความเป็นวานิลาเพิ่มขึ้นมาของเขาอ่ะจะดีไหมคือตามที่แบบไปฟังรีวิวมาเขาบอกว่าตัว Intense อ่ะจะลดความเป็นลาเวนเดอร์ลงแล้วเรารู้สึกว่าอันนั้นอาจจะเหมาะกับเราก็ได้นะคะก็เดี๋ยวไปลองหามาถ้าเกิดได้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนรับชมรับฟังอีกนะคะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะตัวนี้ก็สรุปได้ว่าดีไม่ผิดหวังนะคะเพราะแบมแบมเป็น muse เกี่ยวไหม <laughs> ไม่เกี่ยวนะทุกคนน้ำหอมเขาก็ดีแล้วก็พรีเซนเตอร์ muse เขาก็ดี perfect น่ารักเราก็เลยโอเคไม่ผิดหวังเลยซื้อน้ำหอมกลิ่นนี้มาเราชอบมากนะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันไปนะคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนิกยังไม่กด Subscribe นะคะก็ฝากทุกคนกดติดตามกด Subscribe ให้นิกด้วยนะคะแล้วก็มาคอยดูว่านิกจะมีน้ำหอมอะไรหรือมีผลิตภัณฑ์อะไรมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ